ขณะนี้มีพี่คนหนึ่งเขา ได้ปลา ปลากินเบ็ดอยู่นะครับ แล้วคาดว่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เพราะว่า ปลาลากแล้วเขาดึงไม่ขึ้นนะครับ เขาเดินตามปลาเลาะตามชายคลองปลาลากไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนมาห้อมล้อมกันอยู่เต็มเลยนะครับ ทุกคนมาลุ้นว่าปลาตัวจะขนาดไหนครับ เพราะว่าดึงไม่ขึ้นจริงๆครับ เห็นหรือยังครับ พี่เขาเดินตามปลามาแล้วนะครับ เสื้อลายทหารนะครับ กำลังเย่อกับปลาอยู่นะครับ มีคนห้อมล้อมเดินอ้อม ตามมาลุ้นอยู่นะครับ ทุกคนมาลุ้นครับ กำลังเย่อปลาอยู่นะครับ แล้วปลาลากไปลากมาเดินอ้อมไปอ้อมมา เพราะว่าเอาไม่ขึ้นนะครับเนี่ยเขากำลังเย่ออยู่ข้างล่างเลยนะครับ คนมาลุ้นกันใหญ่นะครับ ตัวเขาเองก็กำลังเย่อ เย่อไปเย่อมาอยู่นะครับ เพราะปลาไม่ขึ้นนะครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่ครับ ผมดู พี่เขาเย่อมาประมาณสิบนาทีแล้วนะครับ ยังเอาปลาไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังลุ้นกันอยู่ครับ เห็นไหมครับ คันโก่งอยู่แล้วครับ เดินตามมาครับ เพราะปลาลากปลาไม่ยอมจริงๆครับ นี่แหละครับ เขาเดินร่วมเกือบห้าสิบเมตรแล้วนะครับ เดินไปปลาลากไปลากมานะครับ ตอนแรกลากไปฝั่งนู้นก่อน ตอนนี้ปลาลากกลับมาฝั่งนี้แล้วนะครับ มีคนมาห้อมล้อมเพื่อลุ้นเขาเนี่ย ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนแล้วนะครับ